แล้วก็หอมแดงซอย ก็คน เอาน้ำตาลปี๊บ <laughs> ยังละลายไม่หมดเลย เดี๋ยวเอาน้ำตาลปี๊บออกก่อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ 6 ล้านดวงตาที่มารับชมทำยำมะม่วงค่ะ มะม่วงเบา ยำแบบง่ายๆเลย มะม่วงเรามีรสเปรี้ยวเนาะ เราก็ใส่น้ำปลากับน้ำตาล นี่ ยำแบบนี้ วันนี้ก็จะมีหมูสามชั้นที่ลวกสุกแล้ว น้องลุง น้องลุงสวัสดีค่ะ นี่เลย แล้วก็คลุกน้ำยำกับหมูก่อน ใครเนาะ เป็กเจเจ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ คุณน่าน สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่กาแฟบอกน้องลุง สวัสดีค่ะ นี่คลุกเคล้า แล้วก็ ค่ะ อันนี้ก็คือมะม่วงเบา มะม่วงเบาที่ปอกวัน ที่เก็บมาวันก่อนน่ะ แล้วเพิ่งปอก นี่ แล้วก็ใส่แค่ประมาณว่าพอกินเนาะ นี่เลย อร่อยไหม น้องลุงมา มา พี่ชาย พี่ชายเทพบุตร สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีคุณกาแฟจากพี่ชาย สวัสดีน้องลุงจากพี่ชายนะคะ คุณลุงแฟมิลี่ สวัสดีจากคุณน่าน คุณสมพร CH3 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณนะคะ กินด้วยกันค่ะ นี่ แล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณเป๊กเนาะ อ่านถูกไหม เป๊กเจเจ นี่แล้วก็ใส่ นี้ลงไป นี่ไม่เกี่ยวเราเอาออก คุณสุพร สวัสดีครับจากคุณน่าน ว้าว ว้าว นี่ แล้วก็ อันนี้เอาออกไปก่อน พอแล้ว อันนี้เป็นกุ้งแห้ง กุ้งแห้งทอดกรอบ เพิ่มความอร่อยอีกขั้นหนึ่ง นี่ แล้วก็คลุกเคล้า ว้าว นี่แค่นี้พร้อมกินแล้วค่ะ เราช้อนออก ให้ทุกคนดู นี่ค่ะ ยำมะม่วง นี่ อะไรนะ เลวี่เหรอ ขอบคุณนะคะ Thank you my friend น่ากินจังคุณพี่ มาค่ะ ทำง่ายๆเลย ขอบคุณนะคะ คุณปฐมพร สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ เสียงสวัสดีครับ สวัสดีคุณนิวครับ แม่ปูก็สวัสดีคุณลุงค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณ 11 ล้านดวงตาที่ยังอยู่ด้วยกัน ขอบคุณ 25 เลิฟค่ะ นี่ก็จะเป็น สามชั้นสไลด์ที่ เป็นสำเร็จรูปมาแล้วจาก ในห้าง เดี๋ยวนี้เนาะจะบิ๊กซีโลตัสหรือว่าแมคโคร ก็มีสำเร็จรูปแล้วก็เป็นพวกร้านที่ขาย หมูขายไก่อย่างเงี้ย แล้วก็สามารถที่เอาที่เขา เลือกซื้อที่เขาสไลด์ให้เสร็จแล้วอะเนาะ สวัสดีค่ะ น้องมาแล้วพี่ สวัสดีครับ พี่สวย พี่สวยคนสาว โอ้มันกลับด้านแล้วพี่ไม่สาว <laughs> หรือเขาจะให้เราแปลความหมายน้องแม่ปู ไม่สาวแล้วผมนี่สีขาวธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ว่าโดนแป้งฝุ่นไปโดนผมไม่ใช่นะ อันนี้คือสีผมที่ บ่งบอกถึงอายุไขของเจ้าของ น้องมาแล้วสวัสดีจากแม่ปู คุณย่าสวัสดีจากแม่ปูค่ะ แม่ปูทักทายคุณปฐมพรนะคะ เสียงแม่ปู นี่มันมาเองตามธรรมชาติมาด้วยอายุไข ที่เกิดมานาน สวัสดีครับแม่ปู จากน้องมาแล้วพี่ จากที่เกิดมานาน50กว่าปีนะคะ อย่าพูดเรื่องสีผมค่ะ <laughs> ไม่ทำแม่ปูนี่ พี่ตั้งใจว่า จะปล่อยธรรมชาติแบบนี้เลย ไม่ทำสีไม่ปิดไม่ปิดแล้ว ไม่ปิดปล่อยให้เขาขาวอย่างเงี้ย ไม่ปิดความขาวแล้ว ก็เลยไปตัดผม ก็เลยไปตัดสั้นเลยย่า ไปตัดสั้นเพื่อที่จะเวลาผมขาวออกมาแล้วข้าง ไอ้ส่วนที่ยาวๆอ่ะ จะได้ดูไม่น่าไอ้นี่มากนัก สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแนนค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้ก็ นี่ค่ะ ข้าวกับแกงปลาดุก วันหยุดเห็นหนุ่มใหญ่กับหนุ่มน้อยขับมอไซค์ไปเที่ยว อ๋อเขาไปเที่ยวช่วงหลังปีใหม่ค่ะพี่กุ้ง แล้วเขาก็ ถ่ายคลิปเก็บมาให้เขาบอกแม่เก็บไว้ให้หน่อยก็เลย มีวิธีเดียวเราก็เอามารวม รวมคลิปเสร็จแล้วก็เอามาลงในช่อง เพราะถ้าเราเก็บไปตรงอื่นมันก็เดี๋ยวมันก็หายเนาะ นี่ แล้วก็ยำมะม่วงเบา อันนี้คือยำมะม่วงเบานะคะ สี เดี๋ยวก่อน สีส้มๆ นี่คือใส่แครอทลงไปเพื่อลดความเปรี้ยวของมะม่วง